เอาโอ้โอ้ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผม กับตัดช่อง SemAquaLisStation นะครับ โอเคนะ ตกลงกันแล้วนะครับ ก็ผมชื่อกัปตันนะ โอเคนะ
กำลังรีบไปค่ะ
อันนี้ก็อยู่กับ มายคราฟ ช้างที่ไม่เหมือน มายคราฟ ช้างนะ แต่เหมือน มายคราฟ จริงนั่นเองนะครับ ที่ผม ที่เห็นผมเป็นตัวละครผู้หญิงแบบนี้ก็
มาดื่ม
ไม่ต้องสงสัยนะครับ
นีเวียลูมิ
มันเปลี่ยน skin ไม่ได้
ช่วยลดจุดดำได้จริงเหรอ
เออนั่นแหละ เราจะมาดูราคารูปกันนะฮะ
อันดับหนึ่งของโลกใหม่ช่วยลดรอยดำจากสิวและรอยดำลึก
นี่นี่นี่รูปนี้รูปนี้ นี่รูปตัวนี้เลย
สองสัปดาห์และยังช่วยลดริ้วรอยด้วยนะนีเวียลูมินัสหกสามศูนย์ work จริง มือแห้งพลัง
ขี้เกียจทัวร์ว่ะ
ไม่ใช่แม่ผม
ส่วนอันนี้นะครับ จะเป็นราคารูปนะครับ เพื่อเอาไว้จ่ายนะครับ นี่
ช่วยขจัดคราบ
อันนี้ห้าบาทสิบบาทหนึ่งร้อยบาท แล้วก็หนึ่งพันนะครับ
ถึงยี่สิบกันยายนนี้
นะ นี่
อุ๊ยชุดหนูเหมือนพี่เลย
แต่ในนี้เนี่ย
มันแป้งหนูเลย
ว่างเปล่านะครับ
แป้งเด็กด้วย ที่สูตรแป้งเด็ก
เห็นไหม ว่างเปล่า
นี้บริสุทธิ์หอมน่าทะนุถนอม นานสามสิบวัน
ที่เห็นบวก ใน คลิปนี้นะครับ แล้วคลิปอื่นแทบไม่มีบวกนะครับคือ มันมีให้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งผมก็ ตอบไม่เป็นนะ เออ ได้ไหมครับ ไม่ค่อยเก่ง
ปัญหาผมได้
เนี่ยว่างเปล่านะครับ
ด้วยใหม่
โอเค
ล่าวิตามินบูสเตอร์ ด้วยวิตามินสูตรเข้มข้นผสานในไมเซล่า
แล้ววันนี้เราไม่ได้จะมารีวิวภาพหรอกครับ
ช่วยลด
แต่เราจะมามารีวิว
โดไมเซล่าวิตามิน
นี่เลย สัตว์ใหม่ที่มาในเกมนี้นะครับ เดี๋ยวไปไกลก่อน
ตามมา แต่ชมไม่กลัว
อย่าไปไกลมากนะ เดี๋ยวลงทาง
ชื่นของดอกไม้
โอเคทางนี้
เพลิดเพลินได้นาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
วันนี้เราจะมารีวิวให้หมดกันนะฮะ
สกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใหม่ ดาวนี่กลิ่นหอมดอก
อ่าเอาเต็มเลยดีกว่า อ่า
ช่วยปกป้อง
อะไรฮะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใหม่ดาวนี่กลับมาแล้ว Oreo สีชมพู Limited Edition ที่ตามหา โอกาสสุดท้ายห้ามพลาดหมดแล้วหมดเลย พิเศษซื้อ Oreo ลุ้นรางวัลกว่า สองแสน บาทวันนี้ถึง สิบห้า กันยายนนี้
มีหลายตัวนะครับที่เข้ามาใหม่
ว่าอร่อยถึงไหน หอมถึงใจ เด้งถึงเนื้อใน
มีบางตัวนะครับที่เป็นบอส โอเค เรามาดูตัวแรกกันเลยดีกว่านะครับ เออ ไกลๆหน่อย ไกลๆตรงแถวๆนี้ โอเคนะ ปึ๊บ นี่เป็นผีเสื้อนะครับ ตัวที่เข้ามาใหม่แล้วผมเห็น บ่อยสุดนะครับ ในโลกไมน์คราฟแบบเอ่อปกตินะฮะ อันนี้ อันนี้เห็ดนะครับ เอ่อ ผมเอา ผมว่าจะเอาไฟแช็กมาจุด จุด จุดให้ท่านผู้ชมดูนะฮะ อืม จุดจุดจุด มันค่อนข้างใช้ยากนะครับจุดไปแบบ โอเค เอ่อ เอ่อ ไม่ต้องพูดอะไรมากฮะ ไปกันต่อ อันนี้เบสเห็ดนะฮะ ไม่เป็นไรปะ ไม่เป็นไร โอเค ตัวต่อไป อันนี้แก๊สนะฮะ แก๊ส แก๊ส อย่าเข้าใจผิดแล้วกัน อันนี้โกเลม โกเลมเข้าใจดี อันนี้เห็ดนะฮะ
โดยบริษัทไฮโดรไทยจำกัด
อันนี้ โอ้ อ๋อ เห็ดฟ้า โอเค ผมเคยรีวิวไปอยู่นะฮะ แต่ไม่ได้ลงคลิป <laughs> โอเค ต่อไป ตัวต่อไปฮะ
ติดตาม
อ๋อ อันนี้หีบ อันนี้ผมเคยใช้อยู่นะฮะ มันมีประโยชน์อะ เออ มีประโยชน์ แต่ค่ามันมากเลยอะ มันตัวเล็กเหมือนไส้อะ อ๋อ เฮ้ย
รัฐบาลยูเครนประกาศ
เออ ผมไม่ได้ปรับพิษฟู
เรือพาณิชย์ที่ติดค้างแล่นออกจากยูเครนได้อย่างปลอดภัย
มันอาจจะเป็นสัตว์ร้ายก็ได้นะฮะ
โจมตีท่าเรือของยูเครน
เห็นไหมมันกัดสัตว์เมื่อกี้
ขณะที่หลายประเทศ
ไม่สัตว์ร้ายก็เป็นสัตว์อะไรล่ะ
ทยอยปิด
จะกินพืชเหรอ
สัญญาณการคุกคาม
แล้วป้ายมันหายไปไหน โอเคมันอยู่
ความตึงเครียดระหว่างอาร์เมเนียและ
อันนี้ก็จะเป็นหมูนะ หมู
ทางเดียวที่เข้า
ก็จำไม่ได้หรอก อันนี้
ปิด
อันนี้เห็ด
แคลน
เห็ดอะไรอ่ะ
นานา
เอ้า
หวั่นจะกลายเป็น
ตี ตีกันเองเฉยอะไรวะ อ๋อ
โลก
อันนี้เรือซอมบี้นะฮะ
ของอาเซอร์ไบจานอาจนำไปสู่
อันนี้เห็ดอีกอันนึง
ชาวอาร์เมเนีย
โอเค ตี
ผู้เสียชีวิตจากไฟป่าบนเกาะฮาวายในรัฐ
ตี ตี น่ารักเหมือนไส้อ่ะ
เป็นร้อยสิบราย
เอา เอา
และยังมีผู้สูญหาย
เอา เอามาไหม
ขณะที่ทางการเปิดเผยสาเหตุที่ไม่เปิดสัญญาณไซเรนแจ้งเตือนไฟป่า
เอาไปกิน ประเด็นคือมันหันตามเราด้วยนะ
เนื่องจากกลัวเข้าใจผิดว่าเป็นสึนามิและหนีขึ้นที่สูง
เออ อันนี้เห็ดอันนี้เห็ดโอเค
เจอไฟป่าที่ลุกลามด้านไบเดน
อันนี้หีบไอเนินนะฮะ
โดนวิจารณ์รับมือ
น่ารักเหมือนไส้เว้ย
ช้า
อันนี้นะฮะ เป็น
ยังคงเริ่มต้นที่สถานการณ์ในยูเครน
อ๋อนึกว่าดวงตา เออจำได้มันมีดวงตาอยู่นะฮะ
เฉพาะบริเวณพื้นที่ทะเลดำ
ห้านาทีแล้วเร็วเหลือเกิน
ซึ่งตั้งแต่ช่วงวันเสาร์ที่ผ่าน
อันนี้ควัน ควันล่องหน
ขึ้นสูงสุดนะคะหลังจากที่กองทัพรัสเซีย
ตีมันได้ปะ ตีได้ โอเค
ยิงโดรนเข้าใส่เรือพาณิชย์ลำหนึ่ง
อันนี้หมูหมูลาวานะฮะ
ที่กำลังแล่นในทะเลดำแล้วหลังจากนั้นก็มีการโจมตีท่าเรือรวมถึงคลังเก็บสินค้าบนทะเลดำรวมถึงท่าเรือบริเวณแม่น้ำดานูบของยูเครนอย่างหนักต่อเนื่อง
เออ อะไรอ่ะ มันจะกลายเป็นหมูปกติเหรอฝั่งนี้ เออ อาจจะใช่นะอาจจะมีที่อู้ โอ้โหแก๊สสองตัวนี้เท่มาก
รวมถึงที่ ด้วยนะคะซึ่งในส่วนของการโจมตีเมื่อคืนก็มีคลังสินค้าทางการเกษตรได้รับความเสียหายผู้นำของยูเครนประธานาธิบดีเซเลนสกี้ได้ออกมาประกาศประณามการกระทำของรัสเซียและระบุว่านี่จะทำให้เกิด
แล้วก็มา มาจะถึงตัว ท้ายๆนะฮะ อันนี้ อันนี้หมูเห็ด อันนี้บอสนะฮะ บอสตายง่ายมาก
สภาวะวิกฤตรวมถึงสั่นคลอนความมั่นคงทางอาหารของโลก
เราดูนะ เราดูนะ มัน
นี่คือภาพความเสียหายของคลังเก็บธัญพืชแห่งหนึ่งที่บริเวณท่าเรืออิสมาอิลของยูเครน
มันเหมือนจะไม่โจมตีเราด้วยนะฮะผมเคยปรับเป็นเอาชีวิตรอดแล้ว เอ้า
หลังจากถูกรัสเซียโจมตีด้วยโดรนเมื่อคืนที่ผ่านมาผู้นำยูเครนได้ออกมาประณามการกระทำของรัสเซียระหว่างแถลงสถานการณ์ประจำวัน
อะไรวะ ตาย โอ้ย ไม่ตายสักทีวะ
โดยระบุว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือความพยายามทำลายความมั่นคงด้านอาหารที่จะกระทบกับคนทั่วโลกโดยเฉพาะประเทศที่ยากจน
ในเมื่อเรามีไฟแช็กแล้ว
ทั้งในเอเชียและแอฟริกา
เราก็ต้องทำอย่างนี้ฮะทุกคน ในเมื่อไม่ ในเมื่อไม่มีอะไรจัดการมันได้
Це ціль, яка
จากนั้นเราก็จุดเลยฮะมากองกันอยู่ตรงนี้ตายกันหมดคนแน่เลย
Це сьогодні була вже сьома, сьома масована Порт Одеса, порт Чорноморськ, Миколаїв, кожен удар.
นั่นไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปถึงป้ายเออนั่นแหละถึงไหมถึงไหมมีภาพอะไรหายไหมไม่มีโอเคไป
Вони це удар по світових продовольчих цінах, це удар по соціальній та політичній стабільності в Африці, в Азії.
ไกลดิไปไกลดิเอ่อจุดที่อื่นแล้วกันเออผมชอบระเบิดเล่นนะฮะไปสร้างโลกระเบิดเล่นดีกว่าเจ็ดนาทีแล้วเร็วเหลือเกินไปแมปต่อไปกัน
Базові речі, які дають кожному суспільству нормальне життя. Це їжа, їжа на столах у Жоден інший терорист у світі, окрім Росії, ще ніколи так відверто та навмисно не бив по безпеці одразу стількох народів.
ผู้นำยูเครนระบุว่ารัสเซียโจมตีท่าเรือยูเครนถึง
เลยนะฮะแต่สร้างแมปก่อนอ่าครีเอทีฟด้วยเอ่อเอาโลกปกติเลยแล้วกันนะขี้เกียจคือแต่ระเบิดเล่นมันก็ได้ไงแต่มันต้องมีของให้ระเบิดด้วยคือเปล่ามันมันไม่สะใจโหลดเร็วดิโหลดเร็วอยากอยากเล่นแล้วเนี่ยโอเคมาเลยโอ้โหอืมเกิดใกล้เขาเลยอะไรนะเมื่อกี้อะไรเมื่อกี้อะไรเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะมันเห็นโครงอะไรบางอย่างโครงเหมือนเป็นรั้วอะไรวะโอเคระเบิดพิมพ์มาเลย
เจ็ด ครั้งแล้วนับตั้งแต่ข้อตกลงขนส่งธัญพืชผ่านทะเลดำหมดอายุไปเมื่อกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาโดยท่าเรือที่ถูกโจมตีก็คือท่าเรือโชโนมอร์ท่าเรือโอเดสซาท่าเรือบิฟเดนี ท่าเรืออิสมาอิลแล้วก็ท่าเรือเรนีโดยสามท่าเรือแรกตั้งอยู่บนทะเลดำค่ะนี่คือภาพของท่าเรือหลักที่ใช้ในการขนส่งสินค้าออกจากยูเครนในระหว่างที่ข้อตกลงขนส่งธัญพืชมีผลบังคับใช้ โดยข้อตกลงขนส่งธัญพืชผ่านทะเลดำทำขึ้นเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว หรือว่าสี่เดือนหลังจากเกิดสงครามในช่วงนั้นรัสเซียนำกองเรือมาปิดเส้นทางเดินเรือในทะเลดำไม่ให้ยูเครนส่งสินค้าออกโดยธัญพืชและสินค้าทางการเกษตรหลายสิบล้านกันตันในช่วงนั้นต้องติดค้างอยู่ในโกดัง ส่งผลให้ราคาอาหารทั่วโลกพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว สถานการณ์ดังกล่าวสั่นคลอนความมั่นคงอาหารของโลกอย่างหนักเนื่องจากยูเครนคือผู้ผลิตธัญพืชรายใหญ่ของโลก
ที เอ็นทีทีเอ็นนี่นี่มาเลยต่อไปไฟแช็กอะไรไฟแช็กอะไรผมบอกผมพิมพ์ไม่ผมพิมพ์ไม่เป็นอะไรดูชื่อกันโอ้โหชื่อยาวเกินเอามาโอเคนะตามสเต็ปเวลาวางบล็อกพวกนี้เราจะต้องวางรัวเฮ้ยชอบบั๊กอย่างเงี้ยมันแหลกอะระเบิดระเบิดพวกนี้ด้วย
และในที่สุดสหประชาชาติและตุรกีก็เข้ามาเป็นตัวกลางเจรจาโน้มน้าวให้รัสเซียยอมทำข้อตกลง เปิดเส้นทางในทะเลดำให้ยูเครนส่งออกธัญพืชได้จากสามท่าเรือนั่นก็คือท่าเรือโชโนมอร์ โอเดซา และก็บิฟเดนีโดยที่ผ่านมาเรือสินค้าจะออกจากสามท่าเรือนี้ผ่านเข้าไปในพื้นที่ทะเลดำก่อนจะมุ่งหน้าไปยังประเทศตะวันออกประเทศตุรกีเพื่อคอยตรวจสอบอาวุธที่ถูกประสานงาน และเดินทางต่อไปยังประเทศปลายทางในเอเชียและแอฟริกา อย่างไรก็ตามรัสเซียปฏิเสธการยึดท่าเรือนี้หลังจากสิ้นสุดลงเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาหลังจากนั้นก็มีการนำกองเรือมาปิดเส้นทางเข้าออกเรือสามแห่งนี้ไว้ รวมถึงขู่โจมตีถ้าเกิดมีเรือลำใดผ่าน จากที่เกิดขึ้นยูเครนก็มีการใช้ท่าเรือที่อยู่ในแม่น้ำดานิปแทน นั่นก็คือท่าเรืออิสมาอิลและท่าเรือเรนี โดยการเดินเรือของภาคของยูเครนต้องใช้เส้นทางเดินทางที่แม่น้ำประเทศโปแลนด์ก่อนที่จะออกสู่ทะเลดำและ